ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าได้ผ่านมาอย่าลืมแวะมานะคะ พี่หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดถ้าจะมานะคะ แจ้งวันที่นะคะ เวลาด้วยนะ แบบว่าเมื่อวานนี้คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะ มาแบบไม่ได้บอกนะ <laughs> ดีนะที่ต้องแบบอยู่นะคะ พอดีแบบว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะมีธุระเร่งด่วนอะไรเงี้ยอาจจะแวะปิดร้านใช่ไหมเพราะว่านุ่มก็จะอยู่อยู่กับแฟนสองคนนะคะ ที่ร้านนะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันถ้าจะเข้ามานะคะ อย่าลืมทักเข้ามาโทรเข้ามาบอกก่อนนะนะคะกลัวเซอร์ไพรส์แล้วแบบว่าเนาะแบบว่าเซอร์ไพรส์กลับก็คือแบบไม่ได้อยู่อะไรอย่างงี้นะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณแล้วก็ยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ อยากให้โทรมาก่อนนะ นัดวันที่นะคะ นัดเวลาได้เลยนะคะ เดี๋ยวอยู่รอโอเคนะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทย เข้าดูเข้าชมได้เลยค่ะ รีวิวสินค้าที่มีมากกว่า หมื่นสี่พัน รีวิวค่ะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเนี่ยแหละเข้าดูเข้าชมก่อนได้ค่ะ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูให้ชมก่อนนะคะ เปิดให้ดูให้ชมก่อนสีสวยมาก พี่เขาเลือกเป็นแบบว่าเป็นเฉดสีเทาอะค่ะ เป็นเฉดสีคลาสสิกอะค่ะ ผืนนี้รหัสสี่ห้าค่ะ ผืนนี้รหัสสี่ห้าค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ ผืนนี้รหัสสี่ห้านะคะ เนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าได้ผ้าไปแล้วรีดผ้าให้เรียบค่ะ จากนั้นอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ ออกแบบดีไซน์ตัดเย็บได้เลยอยากใส่แบบไหน อยากใส่แบบไหนสะดวกใส่แบบไหนตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ถ้าคุณลูกค้ารอบอกไม่เกินสี่สิบรอบเอวไม่เกินสามสิบสี่ แล้วแบบว่าชอบนะคะ แบบใส่ชุดนะคะเป็นเป็น mini dress เนาะ mini dress จากความยาวชุดจะอยู่เหนือระดับหัวเข่า ถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ชอบใส่ชุดเหมือนที่นุ่มใส่อยู่แบบนี้สามารถนำไปตัดชุดได้ด้วยนะ สามารถนำไปตัดชุดได้เลยเพราะว่านุ่มตัดแล้วสองชุดนะคะ เป็นผ้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วย ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ชอบเนื้อผ้านุ่มๆ เป็นอีกหนึ่งผ้าที่ขอแนะนำคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสห้าหนึ่งค่ะผืนนี้รหัสห้าหนึ่งนะคะ จะเป็นสีเทาอมม่วง จะเป็นสีเทาอมม่วงสวยคลาสสิกมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่รามัดเลือกซื้อนะคะอยู่อำเภอบางปะมาค่ะ จังหวัดสุพรรณบุรี ขอบพระคุณนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับค่ะ ถ้าได้มาอีกก็แวะมาอีกนะคะ อันนี้จะเป็นเฉดสีเทาอีกหนึ่งผืนรหัสห้าหนึ่งค่ะพี่นะคะ เนื้อผ้านุ่มมาก คุณพี่เลือกนะ คือแบบสัมผัสนุ่ม อันดับแรกคือจับแล้วแบบนุ่มติดมือเลยนะคะ แล้วขอเป็นแบบว่าแค่เป็นแบบเป็นเฉดสีเทาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าชอบคลาสสิกนะคะ ชอบเป็นใส่เป็นแบบเฉดสีคลาสสิกเนาะ สีเทานะคะ เวลาเราแต่งตัวเนาะ เราก็เวลาเราดูว่า ถ้าเราชอบสีคลาสสิกคือเราจะชอบสีขาว เราจะชอบสีกลม เราจะชอบสีดำ เราจะชอบสีเทาสีเฉดสีเนี้ยบ่งบอกให้รู้เลยว่าเราเนี่ยชอบแบบเป็นเฉดสีคลาสสิกแบบนี้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะเวลาเลือกซื้อเลือกช็อปผ้านะคะ ก็จะเป็นประมาณประมาณนี้เลยนะคะ สีกลมใช่ไหมอาจจะใส่เข้มขึ้นมานิดนึงก็เป็นสีน้ำเงินอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> ใส่ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย คุณลูกค้าชอบเฉดสีประมาณไหน คุณลูกค้าสามารถสอบ